รีวิวสูตรเร่งดอกเร่งผล ใช้กับกล้วยไม้จะช่วยเร่งดอก ใช้กับถั่วฝักยาวจะช่วยเร่งดอกเร่งผล ดกดีจริงๆ แค่นี้ก็ตำกินได้สบาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วแม่อ้อยได้มาแชร์สูตรเร่งดอกเร่งผล ใช้ได้เลยไม่ต้องหมัก ถั่วฝักยาวก็ดกอย่างที่เห็น พวกนี้ก็โตตามๆกันมา ใช้แล้วได้ผลดีจริงๆ ใช้ไม่หมด เหลือยังเก็บไว้ใช้ได้อีก พอหลายวันเข้ามันก็จะแบ่งตัวเป็นชั้นๆแบบนี้ อย่าลืมเขย่าและคลายฝาทุกวันเพื่อระบายก๊าซที่อยู่ในขวด ตอนนี้ไปเก็บถั่วกันก่อนค่ะ ส่วนผสมของสูตรนี้ ใช้แค่นมจืด1กล่อง ผงชูรส1ช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน ก็นำไปใช้ได้เลยไม่ต้องหมัก ฉีดพ่นช่วงเช้า เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิด พืชจะได้รับสารอาหารทันที นี่ปลูกแค่ไม่กี่ต้น แค่นี้ก็นำไปตำกินได้สบายแล้วค่ะ เก็บเสร็จเราก็จะมาฉีดพ่นเพื่อเร่งดอกเร่งผลกันต่อ ก่อนใช้ก็เขย่าเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน อัตราส่วนในการใช้ 1 ช้อนชาต่อน้ำ2 ลิตร ฉีดพ่นให้ชุ่ม เพียงสัปดาห์ละ1ครั้ง จะช่วยให้พืชติดดอกออกผลดี นำมาใช้กับถั่วฝักยาว ปลูกไม่กี่ต้นก็ดกมากจนเก็บกินแทบไม่ทัน สองฝักนี้เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไป เพราะฝักใหญ่มาก แม่อ้อยนำมาใช้กับกล้วยไม้ก็ได้ผลดีเช่นกัน ช่วยเร่งดอก ทำให้ออกดอกเยอะ สีสดสวย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ